บ้านพร้อมสวนนะครับ สไตล์บ้านสวนน่าอยู่เลยทีเดียว 9 ไร่นะครับ ไร่ละ 1.1 ล้านบาท ทุเรียน 5 ปี 250 ต้นนะครับ สระน้ำ 1 ลูก บาดาล 1 ลูก ไฟฟ้า 3 เฟสนะครับบ้านพัก 1 หลัง ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ห่างจากถนนคอนกรีตแค่100 เมตรนะครับ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ห่างจากถนนบ้านบึงแกลงประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ เหมาะสำหรับซื้ออยู่ยามเกษียณนะครับ บ้านพักตากอากาศนะครับ บ้านสวนนะครับ นี่ครับตำบล พงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองครับท่านผู้ชม ที่เคารพครับ ทุเรียนก็ต้นสวยนะครับ บรรยากาศดีๆนี่ครับท่านผู้ชมครับ บ้านก็เข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องสร้างเองนะครับ เรียกว่าสวนสำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับ ต้นทุเรียนก็ไม่ขี้เหร่เลยครับ นี่ ปลูก แบบมืออาชีพนะครับ ก็ต้องขออภัยที่มีรูปน้อยนะครับ ขอเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจสอบถามรายละเอียดนัดดูสถานที่จริงได้ครับ สวัสดีครับผม